สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ กะทัดรัดปรัชญา เขียนโดยจอห์นนี่ทอมสันค่ะ แปลโดยพรเลิศอิดนะคะ จากสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ มันมีอยู่แนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเอง แล้วก็สามารถเข้าใจโลกรอบตัวเราได้ นั่นก็คือการศึกษาปรัชญาค่ะ แต่พอพูดถึงปรัชญาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ทุกคนก็อาจจะทำหน้าเหนื่อย แล้วก็มีคำถามตามมาว่า แล้วฉันจะเข้าใจไหมอะแต่ถ้ามันมีปรัชญาที่มันย่นย่อ เอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำอธิบายแบบง่ายๆสั้นๆ ความยาวแค่เพียง2หน้ากระดาษขนาดเล็กล่ะคะ มันก็น่าสนใจอยู่นะคะ แล้วเล่มนี้ค่ะ กะทัดรัดปรัชญาเนี่ยเขาตอบโจทย์เงื่อนไขของนักอ่านอย่างเราๆได้อย่างที่บอกหมดเลยค่ะกะทัดรัดปรัชญาเล่มนี้นะคะ เขารวมเอาปรัชญาระดับโลกของบรรดานักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมาแทบจะหมดจักรวาลเลยค่ะ นับตั้งแต่อริสโตเติลนะคะ เพลโต นีเชอร์ ขงจื๊อ คานต์ แล้วก็ไฮเดเกอร์ค่ะ เอามารวมเอาไว้นะคะ ส่วนเนื้อหาในเล่มเนี่ยเขาก็แบ่งแยกหมวดหมู่เรื่องราวเอาไว้ชัดเจนถึง 10 หมวดด้วยกันค่ะ ตั้งแต่เรื่องของจริยธรรม อัตถิภาวะนิยม ศิลปะสังคมและความสัมพันธ์ ศาสนาและอภิปรัชญา วรรณกรรมและภาษา วิทยาศาสตร์และจิตวิทยา ปรัชญาในชีวิตประจำวัน ความรู้และจิตใจ ปิดท้ายด้วยหมวดการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ การอ่านปรัชญานะคะจะช่วยตอบข้อสงสัยหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวเราค่ะ รวมทั้งเรื่องราวต่างๆที่อยู่แวดล้อมตัวเราด้วยค่ะ อย่างเช่น รักแท้คืออะไร พระเจ้ามีอยู่จริงหรือเปล่า ทำไมมนุษย์ถึงได้เชิดชูการทำงานหนัก ทำไมหลายๆคนถึงอยากให้โลกใบนี้มันแตก ทำไมเราถึงอินไปกับตัวละครที่ก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ยังจะขึ้นเหมือนเดิมไหม แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าทุกคนบนโลกทำตัวเหมือนเราไปหมดค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะ สามารถค้นหาคำตอบเพื่อขจัดข้อสงสัยได้หมดค่ะ เล่มนี้ตอบโจทย์เราทั้งหมดนะคะ เล่มนี้นอกจากจะตอบโจทย์ข้อสงสัยแล้วเนี่ยยังจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเข้าใจชีวิตมากขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้น รวมถึงแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ